<C 1> เ,เ reveal, ครื่องพญาเตาเรือนนะฮะทุกองค์ที่ปล่อยให้เช่าบูชาหรือเปิดให้เช่าบ <t Fun> ูชานี้รับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับนะสนใจเช่าบูชาแอดไลน์เลยครับ0 9 2 4์9 1 5 8 8หหรือโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับนะวันนี้มาเปิดกล่องพระเครื่องกล่องนี้ครับทุกท่านนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงไฟนิดนึงนะครับโอเค นี่เลยครับนะทีละองค์เลยนะครับเตรียมมาวันนี้ก็เกือบ30องค์องนะนี่ครับองแรกนี้เด็ดมากนะครับนี่คือ1ใน1,000องค์ครับพยาเต่าเรือนรุ่นนะพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกหรือว่าเรียกว่ารุ่นเปิดโลกพิมพ์ใหญ่ครับนะเนื้อนวะโลหะสร้างปีพศ2 5 3 9ครับ ดูจมูกองนี้ครับดูฮะจมูกโด่งนิ้วครบสวยดูเล็บเท้ายังขึ้นสวยเลยครับอ่ต่อโค้ดคมชัดนี่ครับต่อโค้ดคมคมนะฮะสวยมากครับทุกท่านนะฮะนี่คือรุ่นเปิดโลกนะครับพิมพ์ใหญ่ปี3-9จํานวนการสร้างนะครับเนินอวะสร้างไว้เพียง1,000องค์ครับสร้างน้อยแล้วก็หายากมากๆครับอ่นี่ครับสวยสมบูรณ์มากครับอ่ะต่อไป เปิดโลกพิมพใหญ่เนื้อนวะก็มาชมเปิดโลกพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงนะนะสวยกิิบเช่นเดียวกันครับนะจมูกโด่งเห็นไหมครับเป็นสันเลยครจมูกโดง่งนิ้วครบสวยดูเล็บเท้ายังขึ้นชัดมากครับนะฮะต่อโคตรคมชัดครับนี่ครับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงสวยมากครับกริบเลยนะ นะสร้างปีพศ2 5 3 9ิพิธีเปิดโลกเปิดดวงชะตาเปิดเนตรครับเปิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับเปิดธุรกิจใหม่การค้าการขายเปิดลูกค้านะครับใหม่ๆนะเหมาะกับทุกสาขางานอาชีพนะรุ่นนี้มีของเก๊ของเล่นแบบเยอะนะครับแต่ของแท้ก็ยังดูง่ายครให้ดูนะพื้นผิวเหรียญด้านหลังเห็นไหมครับความตึงผิวและตัวเส้นยันหรือตัวยันเห็นไหมครัจะมีจุดๆเต็มเลยเห็นไหมครับนะเกิดเกิด นะเต็มเลยครับนี่ครับเป็นจุดๆๆเห็นไหมครับที่ผิวเส้นยันนะครับเห็นไหมครับนะฮะจะเป็นจุดนี่ครับเกิดจากบล็อกนะครับนะทุกเนื้อต้องมีครับแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อเงินหรือเนื้อทองคํานะครับน่ถ้าไม่เชื่อนะให้จําจุดไว้นะครับจุดๆๆนะดูนะจุดที่พื้นผิวไอ้ตัวเส้นยันหรือยันนะครับเห็นไหมครับยันจะไม่เรียบเนียนนะครับจะเป็นจุดๆๆอ่ะดูเนื้อนวะนะครับนพลิกมาด้านหลัง เห็นไหมครับจะเป็นจุดๆๆๆเห็นไหมครับนี่แหละครับสิ่งที่ต้องเกิดนะฮะในทุกๆเนื้อนะต้องมีครับนี่เกิดจากบล็อกนะครับแรงปั๊มแรงกระแทกนะของบล็อกของเป็นจุดๆๆนะครับเลยทําให้ติดมาทุกเนื้อแน่นอนครับต่อไปพยาเต่าเรือนนะรุ่นนี้ก็ยอดนิยมครับรุ่นมหาลาบเดี๋ยวผมซูมให้ชมชัดๆเลยนะฮะนี่ครับ รุ่นมหาลาบชื่อดีเป็นมงคลครับสร้างขึ้นในปีพศ2536นะต่อโค้ดคมคมเห็นไหมครับในโค้ดจะมีเส้นเซียนวิ่งนะฮะเส้นเซียนวิ่งเห็นไหมครับคมคมของเก๋ของเรียนแบบนะครับระวังครับมีโค้ดเหมือนกันดูนิ้วครบจมูกโด่งสวยเลยครับเห็นไหมฮะเม็ดประสบงามๆองนี้คือเนื้อนวะโลหะครับสร้างไว้เพียง4,000องนะรุ่นมหาลาบปี36นิยมมากครับหายากและก็สร้างน้อยด้วยนะฮะ ผิวจะต้องตึงๆครับนะจบที่โค้ดครับโค้ดดูง่ายครับรุ่นนี้งนเดี๋ยวผมซูมให้ชมโค้ดใกล้ๆเลยนะเห็นไหมครับในโค้ดจะมีเส้นเส้นวิ่งเฉียงจากด้านบนซ้ายลงมาด้านล่างขวาเห็นไหมครับนี่ครับคมๆอยู่ในโค้ดนะครับนั่นแหละครับเนี่ยของแท้ต้องเป็นอย่างนี้จ้ะอ่า อ่ารุ่นมหาลาบเสร็จแล้วก็มาเป็นรุ่นไตรมาสครับนะองนี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสนะครับหรือไตรมาสเล็ก3แชะนะับนะฮะพิมเล็กนะดูสิครับนิ้วครบนะครับจมูกโด่งสวยเลยเห็นไหมครับนิ้วครบจมูกโด่งครับสร้างปีพศ2536นาะฮะเนื้อนวโลหะองนี้เป็นออกผิวพิงโกครับเล็บครบนะฮะนี่ครับสวยมาก สร้างที่วัดไล่แต่งทองนะครับต่อโค้ดด้านบนซ้ายมือคือเนื้อนวะโลหะครับรถ้าตอกตำแหน่งตรงนี้คือเนื้อทองแดงตรงนี้คือเนื้อนวะตรงนี้คือเนื้อเงินนะครับการต่อโคดนะตำแหน่งการต่อโคดสามารถชี้วัดนะฮะเนื้อได้นะครับต่อโคดคมชัดครับนะรุ่นไตมารตปี36ครับพิมพ์เล็กเนื้อนวะโลหะครับผม ต่อไปรุ่นนี้หายากมากนะครับพญาเต่ามังกรนะพญาเต่ามังกรนะครับเนื้อทองแดงปีพศ2542ครับนะเต่ามังกรนะครับดูฮะจมูกโด่งนิ้วครบสวยตอกโคตรคมชัดลึกนะครับเห็นไหมครับนี่คือพญาเต่ามังกรครับนะสร้างไว้เพียง2,000องค์ครับเนื้อทองแดงปี42ครับเต่ามังกรนะเลี่ยมทองสวยสวยครับ ผิวไฟแดงๆครับนะเดิมๆครับทุกท่านเต่ามังกรปี4-2หายากสร้างน้อยครับ1ใน2,000องค์ครับสวยมากต่อไปนะเครื่องรางของหลวงปู่หลิวที่ปีลึกที่สุดนะครับนะฮะกุมารทองหล่อโบราณน,นะยุคต้นเลยนะยุคต้นรุ่นแรกนะปีพศ2,500ครับนะเนื้อชินตะกัวนะใช้เนื้อชินตะกัวกุ่ นะสีสวัสด์นะฮะนะเนื้อเดียวกันกับนะพระท่ากระดานครับท่านนำชนวนมวลสารของพระท่ากระดานนะครับนะที่อยู่ในกุศสีสวัสด์มาร่วมสร้างนะมาสร้างนะครับเป็นกุมารหล่อโบราณรุ่นแรกครับนี่ครับทูรอยจานครับนะสร้างขึ้นในปี2,500ครับนะเป็นกุมารนะฮะกุมารทองหล่อโบราณด้วยครับดูการจานจานด้วยมือครับ คาบสนิมสนิมขึ้นปกคลุมรอยจานหมดแล้วครับปีลึกที่สุดเลยครับปี2,500ครับงดงามมากดูครับสนิมส,สวยๆเลยครับท่านสร้างยุคต้นนาสร้างที่วัดสนามแย่จังหวัดกาญจนบุรีครับอาต่อไปเป็นอีกเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่มีมูลค่าสูงกว่าพญยาตเต่าเรือนครับ เหรียญรุ่นนี้ชื่อว่าเหรียญรุ่นพิเศษครับนี Norweg ่ครับรุ JavaScript ่นพิเศษนะครับคมชัดมากเหรียญสวยคมชัดมากครับสร้างที่วัดสนามแย้เช่นเดียวกันครับนะฮะเหรียญรุ Canton ่นพิเศษสงครามเกาหลีสร้างเมืハハ่อยุคประเทศไทยมีสงครามเกาหลีครับท่านสร้างแจกทหารนะครับลูกศิษย์ลูกหาของท่านมาขอเขาเรียกว่ามาขอเครื่องรางของขลังเพื่อจะไปสนามลบว่างันเถอะครับนะท่านก็ได้สร้างเหรียญรุ่นนี้ครับมาแจกจ่ายให้กับทหารนะครับนะ ชื่อรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีสร้างที่วัดสนามแ yeah, ย่นะครับจังหวัดกาญจนบุรีในปีพศ2518นะ2518ครับสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะนะครับต่อไปอนะลดสูงนิดหนึ่งอันนี้รุ่นนี้คือพญาเต,ต่าเรือนรุ่นคอพออพอกเงินพออทองปี36นะครับนะกะไหลทองต่อโค้ดปดนี้นะครับตอกโคตดกะไหลทองตอกโค้ดนะครับ ะะนะสร้างแจกกรรมการสร้างไว้เพียง1,000องค์ครับกอพอกเงินพอกทองปี36หายากมากครับ1ใน1,000องค์นี่ครับนี่คือรุ่นพิเศษนะับพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษเมตตามหาลาบปีพศ2,540เนื้อเงินครับดูครับเมตตาติดชัดแจ๋วนะครับเหรียญสวยคมชัดตอกโค้ดคมชัดลึกครับเนื้อเงินส,สวยเลยครับ เนี่ยสร้างไว้เพียง499องค์ครับปี40นะแล้วก็ในพิธีเดียวกันก็ได้สร้างรุ่นนี้ครับรุ่นปดหนี้ปี40เนื้อเงินเช่นเดียวกันครับองค์นี้ดูครับจมูกโด่งเม็ดประสกสวยนิ้วครบเลยครับนี่คือเนื้อเงินครับปี40บล็อกทองคำนะเนื้อเงินลงยาสร้างไว้เพียง499องค์แล้วนําไปลงยาครับลงยาสีแบบเนี้ยนะฮะลงยาแบบ องเนี้ยแต่ว่าอาจจะสีแตกต่างกันไปมีสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินแล้วแต่จะลงยานะเอาไปนำไปลงยา99องค์เท่านั้นเองครับรุ่นปดนี่ปี40นี่ครับน้อยครับน้อยมากขายยากสร้างน้อยมากๆครับนะต่อไปเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกครับนะใครอยากได้เต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกองนี้คือเนื้อนวโลหะนะครับพร้อมเรียมทองเนี่ยครับแบ่งให้เชาบูชาอยู่ที่ 7,800บาทนะ7 8 0 0บาทไม่เอากรอบทองลดเหลือ6,5 0 0นะครับถ้าไม่เอากรอบทองให้ผมแกะนะกรอบนี้ก็เสียเลยฮะลดเหลือ6,5 0 0ครับนะฮะจะเอาไปเลี่ยมทองเองก็ได้ครับนะพระาเปล่าๆ6 5 0 0นะแต่ถ้าเอากรอบด้วย8,5 0 0ครับนะสนใจก็เช่าบูชาได้เปิดโลกเนื้อนวะปี39ครับนะฮะ มีหลายรุ่นนี่คือเหรียญพระพิคเนตนะฮะรุ่นรวมพุทธคุณหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูร่วมกันจัดสร้างไว้อยู่ในชุดของขวัญรุ่นรวมพุทธคุณสร้าง999เหรียญครับปีพศ2538นะเทพแห่งความสําเร็จครับนะสร้าง999เหรียญเท่านั้นเองอุดพงพุทธคุณติดจีวรนะฮะเส้นเกษากดโค้ดเฮงนะฮะหายากมากนะแล้วก็เหรียญรุ่นนี้คือเหรียญรุ่นบัว5ดอกครับ ปีพศ2อ2 2สอครับบัว5ดอกเนื้อทองแดงผิวไฟโบราณครับนี่คือผิวโบราณเลยครับนะสวยมากเป็นเหรียญยุคต้นๆครับปี2,522นะ้่อไปเหรียญรุ่นเ,เหรียญเสมารุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีปี36ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ิวนั่งเต่านะครับเนื้อเงินนะครับพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีปี36 สร้างไวเพียง1,000ันเหรียญครับสำหรับเนื้อเงินสวยๆแบบนี้ตอก2อโค้ดนิยมครับหายากและก็สร้างน้อยมากๆนะนะครับแลต่อไปพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่จนเนื้อเงินนะครับสร้างปีพศ2 5 3 8นะฮะเนื้อเงินผิวนะขึ้นลุ้งธรรมชาตินะครับพร้อมเลี่ยมทองงามๆเลยครับรวยไม่จนครับรวยไม่จนบูชาแล้วถึงไม่รวยก็ไม่จนครับหากินไหลร่องคล่องตัวนะครับเนื้อเงินสร้างไว้เพียงครับ5,000องค์เท่านั้นนะ สวยมากครับต่อไปกับพระปิตาครับพระปิตายุคต้นเนื้อดินขุยปูผสมผงพุทธคุณครับชุบลักน้ําเกลอรักน้ําเกลือเป็นสีแดงแดงครับนะด้านหลังเป็นรอยจานด้วยมือครับนะฮะพร้อมเลี่ยมทองสวยมากสร้างขึ้นในปีพศ2 5 0 9ครับสอ0 9ครับพร้อมทอง3ห่วงนะตอนนี้เหลือเพียง2ององค์ครับที่เลี่ยมทองไว้ จานด้วยมือครับลึกๆเลยนะชุบหลักน้าเกลือบล็อกเดียวกันครับเห็นไหมครับแต่ด้านหลังเนี่ยการจานเนี่ยจานด้วยมือก็จะแตกต่างกันออกไปครับการจานกดค่อยกดแรงครับนะสวยๆเลยปี09ต่อไปก็พระปิตายันยุ่งนะครพระปิตายันยุ่งเนื้อเมฆขสิทธ์นะครับสร้างไว้เพียง1,000องค์นะสร้างขึ้นในปีพศ2534ครับ เนื้อเมฆสิธิ์ปิตายันยุ่งนะปี3-4นะหายากมากครับลูกศิษย์ยุคต้นนะจะรู้กันดีครับพุทธคุณนะครับนะเมตตามหานิยมเป็นเลิศครับเมฆสิทธิ์ปี34เป็นพระหล่อบโบราณนะรุ่นแรกนะยุคต้นของวัดไร่แตงทองนะปี3-4หลวงปู่หลิวสร้างทุกองคนะครับนะสวยมากงานะองค์นี้เด็ดเลยครับ พระสังกัจจัยหล่อโบ,บราณรุ่นรวมพุทธคุณหลวงปู่หลิวหลวงปู่คูร่วมกันจัดสร้างไว้ในปี38เนื้อนาวะโลหะครับนะฮะหลวงปู่หลิวหลวงปู่คูนะะเนื้อนาวะโลหะนะสร้างไว้เพียง1000องค์ครับตอกโค้ด2โค้ดด้านหลัง1โค้ด2โค้ดนะครับตอกโค้ดคมๆครับนี่ครับ2โค้ดใต้ฐานก็อุดผงพุทธคุณติดจีวรนะครับนี่ครับจีวรแล้วก็มีเส้นเกษาแล้วก็กดโค้ดเฮงไว้ใต้ฐานด้วยนะองค์นี้สวยสมบูรณ์มากนะจมูกโด่ง นิ้วครบสวยเลยครับนะฮะผิวเข้มเข้มนะเนื้อนวโลหะปี381ใน1,000องค์องครับอ่ะต่อไปองค์สุดท้ายของคลิปนี้คือเหรียญพระแก้วมรกตนะฮะเหรียญพระแก้วมรกตหรือว่าจิบางหนังสือบางเล่มลองว่าเหรียญพระพุธแต่จริงๆก็คือเหรียญพระแก้วมรกตครับต่อโค้ดสองโค้ดเนื้อนวโลหะครับตัวจมูกโด่งนะเส้นสายโลดลายคมชัดเนื้อนวโลหะอ,อยู่ในชุดของขวัญสร้างไม่เพียง999เเหรียญครับทุกท่าน ด้านหลังเป็นยันครอบจักรวาล3ชั้นนะพุทธคุณนะครอบจักรวาลครับพร้อมกับเลี่ยมทอง3ห่วงนะสร้างไว้เพียง999เหรียญปี38หลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูร่วมกันลุกเสกครับนะท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามแอดไลน์0 9 2 4 1 9 1 5 8 8อนะครับนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามเด็ดขาดใต้ช่อง u t u b e นะครับสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ u t u b e ที่เราดูกันนะครับดูจะมีคำว่าติดตามสีแดง,แดงจิ้มไปเลยครับ หน่งีแล้วจะมีกระดิ่งกดทั้งหมดนะฮะท่านจะได้รับชมคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนหลายรุ่นครับนะชมไปชมไปก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องตัดสินใจว่าจะเช่าเลยครับดูไปก่อนสักระยะหนึ่งครับเผื่อจะยังไม่เจอรุ่นที่อยากได้นะนะครับผมโบ๊ทโอฮานาพระเครื่องขอลาก,ก่อนครับสวัสดีครับ